เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul เช่นเคย วันนี้ก็พามาเบิกเนตรท่าไม้ตายนะครับ สุ่มเนตรท่าไม้ตายในพวกตัว 55 หรือว่าเวลม่วงนะครับ ผมก็จะเรียงไว้ละตัวที่ว่ายังไม่ได้ครับยังไม่ดีครับ ของปู่นี่เพิ่งจะ ใช้ ยัดแก่นแท้ท่าไม้ตายสีส้มไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้สุ่มท่าไม้ตายสุดท้ายนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียว1ดาวอยู่ เราต้องการปู่คือ ATK 3 ดาวหรือไม่ก็ป้องกัน 3 ดาวเท่านั้นนะครับสำหรับปู่ตัวนี้ นี่ครับมันก็มีข้อดีนะของตัวที่เป็น โหมด PVP หรือว่าต่อสู้อ่ะมันเลือกได้ฮะ ATK ก็ได้ครับป้องกันก็ได้ครับ ป้องกันก็จะอึกถึกทนหน่อยแต่ถ้าเป็น ATK ก็จะ โจมตีแรงขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเป็น PVP สมัยนี้นะผมแนะนำให้เป็นสีฟ้าดีกว่ามันจะยืนนานๆครับอึดถึกทน ใส่ของเพิ่มความอึดใส่ของพลังชีวิตอึดพลังชีวิตโจมตีนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ โอเคผมก็ได้เป็นพลังป้องกัน3ดาวครับ ถือว่าแจ๋ว สำเร็จไปสำหรับการเบิกเนตรนะ ครั้งนี้ผมก็เบิกเนตรมาที่1ล้านนะฮะ1ล้านเนตรเลย1ล้านแต้มสำหรับปูส้มผ่านไปครับผมก็จะเบิกปูส้มอีกตัว ปูส้มอีกตัวนี้ก็เป็นตัว drop คลังนะครับ drop หยาดน้ำด้วยนะฮะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ต้องการสิ่งที่ต้องการคือ SP 3 ดาวนะครับวันนี้เราก็เบิกไปเลยยาวๆครับถ้าไม่ได้ SP 3 ยาว3ดาวแล้วก็ไม่หยุดนะฮะ SP 3 ดาวเท่านั้นที่คู่ควร เลือด3ดาวครับมาทำไม การสุ่มเบิกเน่ครับมันแปลกๆอย่างหนึ่งนะคือ ถ้าเราเอาตัว SP มาสุ่มมันมักจะได้ ATK ส่วนถ้าเราเอาตัว ATK มาสุ่มมันมักจะได้เป็น SP ป้องกันอะมาทำไม ฉันไม่ใช่สาย ATK มันต้อง SP เท่านั้นSP มาครับแต่ว่าเป็น2ดาวนะ สิ่งที่เราต้องการคือ3ดาวครับเรามี1ล้านแต้มครับเราเบิกไปยาวๆครับ มาสิปึ๊บโอ้โห ขอ3ดาวได้ไหม 1 ดาวครับ ไม่เอาครับ คือถ้าเราไม่ถูกใจเราเลือกอันเดิมได้นะ มันมีให้เลือกระหว่างอันใหม่กับอันเดิมครับ Critical นี่ก็เจ๋งอยู่ คือมันเป็นแบบ Critical เนาะ ตีติดคริอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แต่มันก็ไม่ตรงสายไง ถ้ามันแบบ เจ๋งจริงๆอ่ะ คือมันให้มัน ไปทาง SP ไปเลยดีกว่า SP 2 ดาวอีก อือฮึ สักหน่อยนะ นี่เหลือ 700,000 แต้มนะ หมดไป 300,000 กว่าแล้วนะ สุ่มปูส้มพันปียังไม่เท่าไหร่นะ ตัวนี้รู้สึกเหมือนจะเอาเรื่องอยู่ อือหือ มาแม่ ATK อีกแล้ว อือหือ 600,000 ATK มาบ่อยมากครับ อือหือ ATK ป้องกันเลือดมาบ่อยมาก SP เราจะไม่ค่อยเห็นมาสักเท่าไหร่นะ มานิดเดียวนะ SP ATK 3 ดาวไปเลย ประชดประชันครับ ป้องกัน3ดาวก็มาครับ โอ้โห ในรายการสุ่มตัว SP มันก็มีข้อเสียคือมันต้องได้เป็น SP นะฮะ Critical มันก็ได้ แต่มันแค่แบบใช้แทนชั่วคราวอ่ะ แต่มันต้องได้เป็น SP จริงๆอ่ะ ถ้าคนไม่คิดอะไรมากนะฮะ เอา SP เอา Critical ไปแทนก็ได้นะ แต่ผมต้องเลือกให้มันตรงสายไง แล้วถ้าเป็นตัว ATK ที่ไม่ใช่ PVP นะครับ ก็ต้องเลือกเป็น ATK อย่างเดียวเหมือนกันนะ ก็เลือกเป็น Critical ก็ได้แต่ว่าคือ ที่ดีที่สุดมันก็ต้อง ATK เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว PVP คือมันมีทางเลือก 2 อันเนี่ยคือ เราจะเอาเป็นพลังโจมตี หรือว่าเราจะเอาเป็นป้องกันก็ได้ไง โอ้โห ต้องหยุดฮะ หยุดให้เขาครับ นาทีนี้ หยุดเราได้ฮะ ไป เป็นเคล็ดหรือเปล่าเนี่ย ปู หมุนมาเยอะแล้วหยุดสักทีได้เลย ต่อไปเป็น นอยโทราครับ นี่หมดไปครึ่งล้านแล้วนะ ได้2ตัว นอยโทราตอนนี้เป็น SP 1 ดาวอยู่ครับ สิ่งที่ต้องการสำหรับนอยโทราตัวนี้ก็คือ ATK นะฮะ ATK 3 ดาวอย่างเดียวเท่านั้นครับ ไปลุย ปึ๊บ ATK 2 ดาวมาครับ โอเค ป้องกัน3ดาวครับ เอามาทำไม ฉันไม่ใช่ตัว PVP SP 3 ดาวมาอย่างไวครับ โคตรเหลี่ยม ดูมัน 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 ป้องกัน1ดาวครับ 3 ดาวไม่เอาส่ง1ดาวมาให้ซะเลยครับ ป้องกัน2ดาวครับ 1ดาวไม่เอา 2 ดาวไป 400,000แล้วครับตอนนี้ SP ก็มาครับ ปึ๊บ โอ้โห แล้ว SP 3 ดาวมาอย่างบ่อย มา2รอบเลยอะ อือฮึ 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 1ดาว โอ้โห ไม่น่าหยุดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ลองใช้วิธีเคสแล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะ กดผิด กดผิด แต้มผมจะหมดละ OSP มาอีกแล้วครับ SP 2ดาวก็มาครับ มาทุกอย่างยกเว้น ATK ครับ ถึงขั้นต้องกด อ่ะ มาเอาใหม่ ป้องกันก็มาครับ ATK ไม่คิดจะออกเลยครับ ป้องกัน3ดาวยังมาคิดดู หรือว่าเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะ อันนี้ไม่ออกเปลี่ยนไปอันนี้ อันนี้ SP มาอีกแล้ว โอ้โห แต่คือมันเปลี่ยนไปไหนไม่ได้ไง ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น R Critical นะฮะ SP 3ดาวไปเลยครับ3ดาวมา3รอบอะคิดดู SP ตอนสุ่มปู่เมื่อกี้ไม่ออกเลยครับ ออกรอบเดียว โอ้โห ไม่งั้นก็เลือก Critical 3ดาวไปแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าการสุ่มเนี่ยถ้าไม่ตายรอบนี้เป็นการสุ่มที่แบบเกลือสุดๆ เค็มสุดๆครับ เท่าที่เคยสุ่มมาเลยนะ เท่าที่เคยสุ่มมาคือรอบนี้คือแบบ เค็มจัดเลยแหละ เค็มยังกับน้ำทะเล SP 3ดาวมา4รอบอะ สุ่มตัว ATK SP 3ดาวมา4รอบอะ มาเพื่อ ป้องกัน มาทุกตัวยกเว้น ATK ครับ คิดดู SP มาอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับ SP เนี่ย Critical 2ดาวมาใช้ไม่ได้ครับ ใช้ได้ต้องเป็น3ครับ เปิดจนท้อครับ ก็ยังไม่ได้ครับ หมดแล้วครับชีวิตนี้ ได้แค่ ATK 2 ดาวเท่านั้นครับ โคตรเกลือเลยครับ คือสุ่มสำเร็จแค่ 2 ตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่สำเร็จครับในแต้ม 1 ล้านนะ ท้อแท้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากความเกลือไว้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ